เอ้ยเอ้ย อันนี้ที่ไหนกัน โอ้ มันเป็นที่ไหนไม่รู้นะ แต่ที่รู้ก็คือเราเราขายอะไรเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้งอะไรเนี่ย คืออะไร คิว อาร์ code เหรอ <laughs> คนมาสั่งแล้วเนี่ย <laughs> เอาเอา <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคอัน อันนี้อะไร อันนี้คืออะไร ไม่รู้มันคือไอเทมอะไรไม่รู้ โอเคโอ โอเคผมต้อง ทำโอโอชามมาก่อน โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เส้น อันนี้ใส่ลูกชิ้น อันนี้ใส่น่าจะเป็นเต้าหู้ ใส่จาน โอเค โอเคเรียบร้อย โอเคใส่ผัก โอเคแล้วก็เสิร์ฟ โอเคเรียบร้อย โอเค โอ้โห มึงไปอย่างเร็วเลย <laughs> เฮ้ยวีเนย โอ้อย่าลืมอ่านกติกา อ่านตรงไหนอะตรงนี้อ่ะ นี่อ่ะ ไม่อ่านนะขี้เกียจอ่าน ไม่อ่าน <laughs> โอเคจะเล่นแบบคนไม่รู้เรื่องเลยกัน โอเค ต้องรอใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ผมก็เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นมาแล้วนะ น่าจะพอเล่นได้อยู่
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
เฮ้ยอะไร
Bayarnya
เสียงมาจากไหนอ่ะ
nanti pakai cash ya.
Oke.
โอ้ชิบหายต้อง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 นั่งใช่ไหม ถ้าเสียงแบบนี้ต้องนั่งใช่ไหม อยู่ก็มีเสียงออกมา เอาทำไงอ่ะ เอาแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เปิดมาก็เจอเลยเหรอ โอ้นี่เป็นอะไรกันเปิด
Mie baksonya satu, Pak.
เปิด เปิดนี่ก่อน โอเคโอเคปิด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 
Oke, harganya dua belas ribu ya.
ทำไมเสียงเป็น แบบนี้อ่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> กูเห็นแล้ว <laughs> ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะ ฮะ ไปทำอะไรตรงนั้น กูไม่ได้จะเปิดเนตรจะลุกขึ้นนี่ แล้วไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> โอ้ย โอเคลูกค้ามาเฮ้ยคนเดิมนี่หว่า สงสัยจะติดใจ โอเคผมต้องเปิดเนตรดูก่อน <laughs> โดนแล้ว
Anomali bakso malang. Anomali ini muncul dari malam hari dan pagi hari.
ทำไมมัน มาเรื่อยๆจังเลยวะ
Dia adalah kutukan dari paman.
กู กูกู
Dia adalah seseorang yang berdarah besar karena baksonya berkurang enak. Dan dia mekutukan jadi jaksa malang berkaki dia, tangan dia.
โอ้ยยังไม่เห็นเลยโอ้
Ih, seremnya.
กูกูกูไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยหนักโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันมาเรื่อยๆเลยโอ้ทำไมมันมาถี่จังเลยวะ โอ้ยชิบหายแล้ว
Ini baksonya satu, Pak.
แล้วใครมาอีกแล้วเนี่ย
Oke, harganya dua belas ribu ya.
เออ เปิดเปิดเนตรก่อน อีกแล้ว <laughs> ทำไมกูเจอบ่อยจัง กูนั่ง กูนั่ง เอาเอาเอาเป็นไรเอา เอา ทำไมกูเจออีกแล้ววะ สามรอบแล้วนะ นี่มันสามรอบเลยนะ อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ ครั้งที่สี่อย่าให้มีนะเว้ย โอ้โหมาถี่มากเลย ทำไมผมเดิน เดินไม่ใช่ทำไมผมโดนบ่อยเลยวะ
Ini baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
โอเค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 ผมไปรับ
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ลูกค้าก่อน เปิดดูก่อน เฮ้ยไม่มีอะไรวะ ถือว่าปลอดภัย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคผมผมผมต้องเสิร์ฟแล้ว แม่งยังไม่ได้ขายสักทีเลยแม่งเจอถี่มากเลย ไอ้พวกนี้ โอเค ใส่พวกเครื่องปรุง ใส่ผัก โอเคเรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็อะไร ฮะ ก็ ก็ต้องการอะไรนะผมลืมดูแล้ว ต้องการอะไรนะมึงมึง มึงช่วยบอกกูหน่อยสิ <laughs> ฮัลโหล มึงช่วยพูดกับกูหน่อย มึงต้องการอะไร <laughs> ทำไมมันเสิร์ฟไม่ได้ ทำไมมันเสิร์ฟไม่ได้อะมันต้องมันต้องการอะไรสักอย่างชาเหรอ พอดีผมไม่ได้อ่านเลยอ่ะน่าจะเป็นชา โอเคใช่ไหมโอเคใช่เขาต้องการชา โอเคเสิร์ฟ โอเคเรียบร้อย โอเคขอบใจ ปิดก่อน แม่ก็ดูว่าเจออีกเอ้า เฮ้ยอะไรวะนั่น <laughs> มีมีมีมาพบ ไปก่อน โอ้ยแต่ละอย่างเนาะ อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย มันมันยังไม่ไปอีกอ่ะ อ๋อ เอาทำไมไม่ไปอ่ะโอ้แม่งมาโคตรเยอะเลย โอ้ยเกือบเกือบเลยเมื่อกี้ เกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้ย <laughs> เอาไว้สองตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนอีก โอ้ย ต้องรอนะ รอเรื่อยๆ บรรยากาศร้างด้วยบรรยากาศร้าง <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว อ่ะเปิด
Ini baksonya satu, Pak.
เปิดเนตเลยเปิดเนตเลยไม่มีเออดีมาก
Oke, harganya dua belas ribu ya.
<laughs> ไม่เลย โอเคสแกน โอเคเสิร์ฟ โอเคโอเคขายขายเริ่มขายดีแล้ว ดูดีหมดหมดหม้อเลย ต้องใส่เพิ่มซะแล้วเดี๋ยวผมใส่เพิ่มก่อน โอเคเดี๋ยวปรุงเพิ่มก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟ เออ เสิร์ฟ โอเค แล้วไงต่อ โอเค เฮ้ยดาบดาบนี้เอาไว้ทำอะไรวะ ไม่ไม่รู้ว่ะ มีดาบด้วย โอเคต้องรอ เมื่อไหร่จะมาเออ ทำไมทำไมนะเนี่ย ดูก่อน
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya dua belas ribu ya.
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เวยเลย โอ้ย โอ้ยแล้วหนักแล้วหนัก อะไรวะน้ำอะไร มันคือน้ำอะไรวะ ผมไม่รู้นะ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะเสิร์ฟจะเสิร์ฟ ผมไม่ใช่กดผิดไปกดผิดไปเรื่อยๆ <laughs> แม่งมัวไปหมดแล้วเว้ยเลย แม่ง <laughs> เล่นกูจะยับเยินเลย โอเคใส่ซอส โอเค โอเคเรียบร้อย โอเคเสิร์ฟ โอเค รีบไปเลย โอ้โหมาเพิ่มด้วย <laughs> ไม่ต้องมามองไม่กินหรอก <laughs> โอเค เว้ยเอ้ย มันมันเอาสบมตกใจเลย อะไรเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยมันเป็นใครวะ อู้อู้ มาดิ <laughs> มาดิมาดิกูฟันเลยฟันดิ <laughs> ไม่จะไปไหน <laughs> โอ้ไอไอไอมีนี่ก็ ใช้กับ เฮ้ผมคิดว่าน่าจะน่าน่าจะเป็นโจรนะเมื่อกี้อ่ะ เกือบโดนขโมย อะไรอะไร
Ini baksonya satu, Pak.
อะไร เปิดดูเปิดดู โอเคไม่ม
Oke, harganya dua belas ribu ya.
ี ก็นึกว่ามี <laughs> โอ้ยโอเคสแกน โอเคสแกนเรียบร้อย โอเค วันนี้ถือว่าขายดีมาก โอเคก็ใส่ ใส่ซอสใส่ผัก โอเคเรียบร้อยเสิร์ฟ โอเค โอเคขอบคุณที่ให้บริการ โอเค โอ้โห <laughs> มันเล่นผมซะยับเลย โอเคโอเคต้อง รอยอะ ใครวะเนี่ย โอเค ไม่ ไม่ <laughs> กูเห็นเสียงกูก็ไม่อยาก
Ini baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
เสิร์ฟแล้ว กูเปิดเน็ตเล
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ย เฮ้ยไม่มี เฮ้ยแล้วเสียงมือทำกูผวาเลย โอ้ โอ้มัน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 จะนั่งกินในร้าน โอเคเรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง กำลังเสิร์ฟอยู่แต่เสียงพี่แม่ง <laughs> โคตรดังเลย โอเคเถอะใส่ใส่พวกซอสนั่น โอเค แล้วไง เอาแล้วกู <laughs> กูจะไปนั่งกับลูกค้าทำไม โอ้ โอ้ก็ไปแล้วเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> มันมาเพิ่ม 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 ไอ้เวยเนย นั่ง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 ดินั่ง
我不会让你们安宁，我会永远纠缠你们，直到你们完全消失。我诅咒你们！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 
อะไรวะ ไอ้มึงหลอกผิด หลอกผิด กูกูมานั่งตรงนี้แม่งหลอกผิด ไอ้ควายเลย
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya dua belas ribu ya.
อะไรวะเนี่ย